Hi there, ครูดิอร in the house. How's it going? Today, I would love to share three ways to pronounce English vowel sounds like a pro. Are you ready? Let's jump right in and make it easy, fun, and unforgettable. อ่ะ
Ta-da!
ตอนนี้เราจะมาดูทั้ง สาม วิธีของการออกเสียงสระในภาษาอังกฤษอย่างมืออาชีพ สไตล์ครูดิอรของแท้ อันนี้คือความเชี่ยวชาญของครูพี่ดิอรเลยทีเดียว แต่ครูพี่ดิอรจะใช้หลักการแยกแยะทั้งสามเสียงเนี่ยโดยใช้จังหวะเป็นหลัก ครูพี่อรจะไม่ใช้เสียงสั้นหรือเสียงยาวอะไรทั้งนั้น ครูพี่อรจะใช้จังหวะในการแยกแยะอย่างมืออาชีพโดยการอ้างอิงถึงหนังสือเล่มนี้นะคะ ครูพี่ดิอรศึกษาการออกเสียงของภาษาอังกฤษอย่างลึกซึ้งอ่ะ ตอนนี้เรากลับมาดู อ่ะ จังหวะแรก ครูพี่อรเรียกว่าจังหวะของสระเสียงเดี่ยว สระเสียงเดี่ยวภาษาอังกฤษเรียกว่า monophthong monophthong ครูพี่อรจะใช้อักษร I เป็นตัวยืน เพราะเราจะเรียกว่าสระ I เลยทีเดียวไม่ได้ในภาษาอังกฤษ เพราะครูพี่ดิอรจะเอา ไอ พี เอ เป็นบรรทัดฐานในการสอน ไอ พี เอ ย่อมาจากอะไรคะครูพี่ดิอร ไอ พี เอ ย่อมาจากว่า International Phonetic Alphabet หรือว่าหน่วยเทียบเสียงนานาชาตินั่นเอง โอเค กลับมาที่ตัวอย่างแบบที่หนึ่ง สระเสียงเดี่ยว หรือว่า monophthong ครูพี่อรใช้ตัว I เป็นตัวยืน ถ้าคุณเห็นลักษณะนี้ คุณจะเห็นพยัญชนะ คุณเห็นสระ แล้วก็พยัญชนะปิด ตัว I ตัวนี้เขาจะเรียกว่าสระเสียงสั้นของตัว I แต่ครูพี่อรจะไม่กล่าวถึงตรงนั้น แต่ครูพี่อรจะยกตัวอย่างให้พวกคุณเห็นเท่านั้นว่าตัว I ทั้งสามเสียงเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรในการแยกประเภทของเสียงในสามจังหวะอ่ะ ตัวนี้ถ้าเราจะออกเสียงก็คือ hit hit คุณจะเห็นปากครูพี่อรฉีกครั้งเดียวแล้วจบ hit hit เพราะมันเป็นสระอี ตัว I ตัวนี้คือสระอี ถ้าคุณดูจาก ไอ พี เอ อันนี้คือสระเสียงเดี่ยว ถ้าคุณดูที่ ไอ พี เอ คุณจะเห็นสระอีตัวเดียวในสัญลักษณ์ของ ไอ พี เอ อันนี้เขาเรียกว่าสระเสียงเดี่ยว หรือว่า monophthong อ่ะ เรามาดูแบบที่สอง แบบที่สองเขาเรียกว่า diphthong Diphthong Dip แปลว่าสองฉะนั้นสระตัวนี้จะออกสองจังหวะ คุณดูปากของครูพี่ดิออนนะคะ ครูพี่ออนใช้สระไอ ตัว ไอ ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของสระไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณสังเกตจาก ไอ พี เอ นะคะ อ่ะ ครูพี่ออนจะออกสองจังหวะ I ครูพี่ออนคางครูพี่ออนจะหย่อนลงมาที่สระอา แล้วครูพี่ออนจะเคลื่อนคางของครูพี่ออนขึ้นไปที่สระอี I I เช่นคำว่า hi hi คุณจะได้ยิน e อยู่ตรงข้างนั้นใช่ไหมคะ hi แล้วไอ้ e ตัวนี้จะมีผลในการเชื่อมเสียง ซึ่งครูพี่ออนจะไม่กล่าวในที่นี้ไม่งั้นก็คงจะไม่จบใช่ไหมฉะนั้นถ้าคุณดูจาก ไอ พี เอ คุณจะเห็นสระอาแล้วก็สระอีบวกกัน ใน ไอ พี เอ บอกแล้วว่ามีสระสองตัว ฉะนั้นออกเสียงสองครั้งคือ hi hi day คุณจะเห็นสระเหล่านี้เป็นสระสองเสียงใช่ไหมคะ ฉะนั้นครูพี่ออนจะไม่กล่าวละเอียด ถ้าคุณอยากจะเข้าใจ โปรดอ่านที่ครูพี่ออนอธิบายไว้ในโพสต์นะคะ เพราะว่าครูพี่ออนไม่ได้มีเวลาเยอะนั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะ เรามาดูเสียงแบบที่สามนะคะ เขาเรียกว่า triphthong trip ก็คือแปลว่าสาม trip trip tr triphthong โอเค ฉะนั้นอันนี้คุณจะเห็นออกสามเสียง ถ้าคุณดูจาก ไอ พี เอ นะคะ คุณจะเห็นเช่นคำว่า fire สระไอ คุณรู้แล้วว่าสระไอเกิดจากสระอาแล้วก็สระอี แล้วยังมีเสียงเออที่เป็นเสียงของตัว R สระเหล่านี้จะเป็นสระที่ควบคุมด้วยตัว R นั่นเอง โอเค ฉะนั้นแบบที่ออกสามเสียงก็คือ fire คุณจะเห็นปากครูพี่ออนเคลื่อนสามจังหวะ ดูอีกรอบนะคะ สระ R R E R R E R ฉะนั้นคำนี้ไฟที่บ้านเราไฟไฟนี่แหละ ออกว่า ไฟ ปากครูพี่ออนออกจากสระอามหาสีแล้วก็มาสระเอ fire เหตุผลที่ครูพี่ออนต้องเอาริมฝีปาก เพราะว่าเป็นเสียง F fire เออเพราะว่าเป็นตัว R ฉะนั้นสระ I ตัวนี้ควบคุมด้วยตัว R fire wire higher อ่ะ ฉะนั้นเราลองมาดูเสียงแรกนะคะ ตัวนี้คือเสียงสระอี hit ดูปากครูพี่ออนไม่เคลื่อนเลยนะคะ อันนี้คือสระเสียงเดี่ยว hit hit อ่ะ ครูพี่ออนใช้ตัว I ทั้งหมดนะคะ มาดูตัวที่สอง high high อันนี้คือสระ I นะคะ เป็นดิฟตองสองจังหวะ high ครูพี่ออนเคลื่อนขึ้นมา ลงขึ้น high เอามาดูจังหวะที่สาม ถ้าครูพี่ออนไม่ใช้ fire ก็ได้ อ่ะ มาดูตัวแรก hit hit high high มาดูตัวที่สาม higher เห็นไหมคะความแตกต่าง hit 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 high high ดูการอ้าปากนะ higher hit high higher อ่ะ ตอนนี้คุณได้ไปทั้ง สาม เสียงเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมรายละเอียดนะคะครูพี่ออนโพสต์ให้คุณดูข้างล่าง อันนี้คือสไตล์การสอนของครูพี่ดิออน ฉะนั้นถ้าคนไหนสนใจจะเรียนกับครูพี่ออน คุณจะได้เรียนลึกขนาดนี้ ซึ่งแม้กระทั่ง เอ ไอ นะคะ ยังไม่รู้เท่าครูพี่ออน ครูพี่ออนก๊อปปี้ตัวอย่างที่ครูพี่ออนคุยกับ เอ ไอ ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง ซึ่งครูพี่ออนเป็นคนแก้ไขเขา ไม่ใช่เขาแก้ไขครูพี่ออน ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเรียนกับครูสอนภาษาอังกฤษที่รู้ลึกแล้วก็โปรครูพี่ออนอ่ะตามนั้นครูพี่ออนจะเปิดสอนในเดือนสิงหาคม ในราคา สามพัน บาท สาม เดือน แต่ค่าหนังสือ หนึ่งพัน บาท ในหนังสือคุณจะได้เรียนสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเขาเรียกว่าการออกเสียงหรือบ้านเราจะเรียกว่า phonetics อ่ะ ตามนั้นเจอกันเดือนสิงหานะคะ บาย.